เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามชมช่องไปทริปกันนะครับสำหรับวันนี้ผมมีคลิปวิดีโอนะครับ พาเจ้าอีซูซุ D-Max ปี 2020 ตัวนี้ ไปเข้าศูนย์ตามระยะแรกนะก็คือจะเป็นระยะ 10,000 กิโลแรกกับระยะ 6 เดือนแรกก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกันเลยครบเลยรถซื้อมา 6 เดือนแล้วครับแล้วก็ระยะวิ่งไปที่ 10,400 กิโลนะ ก็จะมีคิวนัดเช็ค นะครับเช็คระยะแรก ก็ สำหรับใครที่กำลังหาข้อมูลครับตัวปัญหาสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับการใช้งานนะ สำหรับตัวผมเอง 10,000 กิโลแรกเนี่ยเจออะไรมาบ้างใช้งานเป็นไง น้ำมันอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยการใช้งาน โอเคหรือเปล่า ก็อันดับที่หนึ่งเลยครับปัญหาที่เจอนะ เพิ่งเจอเมื่อสักประมาณเดือนที่แล้ว ก็มีอาการพวงมาลัยเลี้ยวแล้วมีเสียงดังกึกๆนะครับลักษณะการเลี้ยวระยะสั้นอย่างเช่นเลี้ยวออกจากซอยอย่างเงี้ยเลี้ยวซ้ายเฉพาะจังหวะเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายก็จะดังกึกๆแล้วพอ หมุน พอคืนพวงมาลัย มันก็จะปกติ นะครับเป็นเฉพาะตอนจังหวะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวออกจากซอยเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยสั้นๆแล้วก็ปัญหาต่อมานะครับปัญหาแรกๆที่เจอก็จะมี ไอ้นาฬิกาหน้าปัดเรือนไมล์จะไม่ตรง นะครับอันนี้ก็ ไม่ได้แก้ไขผมเปลี่ยน display หน้าใหม่เปลี่ยนเป็นโชว์ ฟังก์ชันอื่น แล้วก็นาฬิกาตรงจอถัดมาก็นาฬิกาตรงจอก็ไม่ตรงอีก นะครับก็ยังไม่ได้แก้ไขเห็นพี่ๆในกลุ่มเขาบอกว่าให้ไป อัปเดตซอฟต์แวร์ นะครับ ก็เดี๋ยวคงจะเป็นณรอบนี้ แล้วก็ปัญหาถัดมานะครับที่เจอเพิ่งเจอล่าสุดในช่วงหน้าฝนเนี่ยก็คือเสียงเบรกเวลาเบรกลงไปมันจะมีเสียง ตรงดิสหน้าคิดว่าเป็นดิสหน้านะ ตอนแรกเราเข้าใจอยู่นะว่า คือใช้รถมาหลายคันเหมือนกันฝนตกล้างรถใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีเสียงดังในดัง เสียงเบรกดังจี๊ด แต่เนี่ย <laughs> มันดังมันก็ยังดังอยู่ตลอดปกติแล้วมันดังมันควรที่มันจะถู พวกคราบต่างๆออกไปแล้วก็หยุดดังแต่เนี้ยก็ยังดังค้างดังจี๊ดเวลาเบรกสั้นๆระยะสั้นๆเบาๆแตะเบรกเบาๆเนี่ยก็จะมีเสียงดังขึ้นมาจี๊ด คนอื่นหันมามองเยอะแยะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะให้ศูนย์เข้าเช็คครับปัญหาที่เจอนะตอนนี้นะมีอยู่ เนี่ยแหละ 2-3 อย่างเนี่ย ก็มี พวงมาลัยเลี้ยวดังล้อหน้า เบรกล้อหน้าแล้วมันดังมีเสียงดัง นาฬิกา นะครับส่วนอย่างอื่น นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็จะเป็นเรื่องการใช้งานปกติทั่วไปครับผมใช้คันนี้ไปทำงานทุกวันนะครับระยะทางประมาณไปกับ70กิโลเมตร ระยะ สำหรับอัตราสิ้นเปลืองนะครับที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็จะนี่เฉลี่ยอยู่ประมาณ 15.8 กิโลเมตรต่อลิตร ความเร็วก็จะอยู่เฉลี่ยโชว์ display อยู่42กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าประหยัดอยู่นะ ประหยัดอยู่ถ้าไม่ได้เหยียบกระชากมากหรือถ้า ช่วงไหนเร่งด่วนนะ เร่งด่วนเหยียบหน่อย ขึ้น100 110ประมาณ110 120เนี่ยวิ่งไกลๆยาวๆอย่าง ล่าสุดไปขอนแก่นมาก็วิ่งอยู่ ประมาณ110 120ก็มี ก็อัตราสิ้นเปลืองก็อยู่ประมาณ13 ก็เดี๋ยววันนี้จะไปดูนะครับไปดูกันที่ศูนย์เดี๋ยวไปเช็คกันกับช่างว่ามันปัญหาที่เกิดขึ้นมันแก้ไขยังไงทำอะไรได้ไหม นะครับ ก็เห็นพี่ๆเขาอย่างพวงมาลัยเนี่ยเห็นพี่ๆเขาเคมแกนมันเนาะ ก็ไม่รู้ว่าล็อตนี้ ล็อตทุกปัจจุบันนี้พอเปลี่ยนแล้วมันยังดังอยู่ไหมถ้ายังดังอยู่ผมก็ยังไม่เปลี่ยน รอให้ มันเคลียร์มันหายก่อนอะไรตัวใหม่จริงๆอะนะ ก็ สำหรับการเข้าศูนย์นะครับก็โทรไปเช็คจองคิวไว้นะครับจะได้ไม่ต้องรอให้เสียเวลา ก็ศูนย์ที่จะไปนี้ก็เป็นอีซูซุตังปักศรีสะเกษ โอเคห่างจากบ้านอยู่ประมาณสัก20กิโลเดี๋ยวเจอกันที่นู่นครับ ก็แจ้งปัญหาช่างเรียบร้อยครับแล้วก็เดี๋ยวรอช่างเขา ซ่อมให้เสร็จนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆศูนย์มันมีอะไรน่าดูบ้าง
วันนี้ล้างรถด้วยเนาะ
นี่เป็นใบสั่งซ่อมครับระยะเช็คระยะ 10,000 นะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตรวจกรองอากาศเช็คสภาพทั่วไปเช็คสายไฟเบาะ อัปเดตซอฟต์แวร์ วิทยุ ถ่ายน้ำมันเครื่องเพิ่มเติมก็จะเป็น แกนพวงมาลัยแล้วก็เบรกหน้านะ ที่แจ้งไปไหม
คนขาดดูหนังไม่ได้นะเดี๋ยวไม่รู้ เราเขาคน
ก็เรียบร้อยครับเข้าศูนย์เช็คระยะ 10,000 กิโลนะครับแล้วก็ ระยะ 10,000 กับระยะ6 เดือนนะอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ของผมมันพร้อมกันหมด ค่าใช้จ่ายนะครับลด ต่างๆแล้วนะครับ แล้วก็มีส่วนลดของอีซูซุ ทั้งหมดจ่ายไปแค่ 491 บาทนะครับ แล้วก็ส่วนปัญหาพวกแกนพวงมาลัยที่ดังสั่งแจ้งไปแล้วนะครับว่าเราต้องการอะไรก็เดี๋ยวรอคิวเขาจะเรียกเข้ามาเปลี่ยนอีกทีนึง นะรายการอื่นก็จะเป็นนาฬิกาครับที่เขามีนาฬิกาหน้าจอครับอัปเดตซอฟต์แวร์นะทั้งด้านหน้า แล้วก็เบรกพวกเบรกเขาก็ว่าให้ลองใช้ไปก่อนครับช่วงนี้มันหน้าฝนมันอาจจะมีเสียงดัง นิดหน่อย เมื่อกี้โชคดีครับได้ร่วมรายการของทางอีซูซุพอดีทางเซลล์ที่เขาเป็นคนขายรถให้ผมเขาจัดกิจกรรมขึ้นมานะก็โชคดีนะนี่ได้ทีวี32 นิ้วนะแล้วก็ ของขวัญต่างๆ gift set ต่างๆ ก็ ถือว่าคุ้มค่าอยู่มาครั้งนี้ ก็สิ่งดีๆครับที่เขาฝากไว้ให้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้ฟังเฉยๆสำหรับการใช้งานรถนะ ก็ข้อมูลทั่วไปใครอยากทราบอะไรก็ลองคอมเมนต์มาถามได้โอเคสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สักนิดนึง <laughs> ก็คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ